วัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับข่าวสอบเกี่ยวกับการสอบรับราชการส่วนท้องถิ่นนะหลายๆคนรอสอบสนามนี้อยู่นะครับเมื่อกี้เพิ่งไปอ่านโพสต์ของเพจศูนย์สอบมธรรมศาสตร์นะครับไปอ่านโพสต์มาก็เขียนไว้ยาวเหมือนกันแต่ว่าผมสรุปสามประเด็นใหญ่ๆดังนี้หนึ่งครับ ปีนี้ศูนย์สอบธรรมศาสตร์ไม่ได้ยื่นซองไม่ได้ยื่นเสนอราคาเข้าไปนะครับก็คือถอนตัวเองออกมาเพราะว่าใครที่อยากให้ศูนย์สอบธรรมศาสตร์จัดสอบท้องถิ่นรอบนี้ก็เป็นอันว่าไม่ได้จัดแล้วเพราะว่าศูนย์สอบเนี่ยนะครับถอนตัวเองออกมาแล้วนะครับไม่ได้ยื่นนะรอบนี้นะประเด็นที่สองก็คือว่า ตอนนี้ยังไม่มีข้อสรุปครับว่ามหาลัยไหนจะเป็นผู้ออกข้อสอบเพราะว่าเขายังไม่ได้มีการเลือกมหาลัยเลยนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการสรรหามหาลัยยังไม่รู้เลยว่ามไหนจะเป็นคนออกข้อสอบเคยบอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าได้มหาลัยเมื่อไหร่ทำสัญญาเมื่อไหร่นะครับนับไปอีกเลย สามสิบถึงสี่สิบห้า วันเนี่ยอันนั้นจัดสอบได้แน่ทีนี้เนี่ยวันนี้วันที่เก้าวันที่สิบมิถุนายนแล้วนะครับยังไม่มีความชัดเจนว่าจะเอามหาลัยไหน นะครับเพราะนั้นแล้วไทม์ไลน์ที่บอกว่าสอบ สิบเก้า กรกฎาคมเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่เพจมธรรมศาสตร์เนี่ยโพสต์นะครับบอกว่าไทม์ไลน์เดิมที่บอกว่าจะสอบ สิบเก้า กรกฎาคมเนี่ยตอนนี้น่าจะไม่ทันแล้วแหละมีความเป็นไปได้สูงที่จะได้สอบ ประมาณเดือนสิงหาคม นะครับก็อาจจะขยับออกอีกเดือนนึงนะครับยังไงก็ต้องติดตามนะครับว่ารอบนี้เนี่ยนะครับมหาลัยไหนจะออกข้อสอบแล้วก็จะได้สอบสิงหาคมจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าผู้สอบก็สมัครสอบไปแล้วเนาะคนสมัครสอบก็หลายแสนนะครับค่าสมัครสอบก็สี่ร้อยบาท นะครับเป็นเงินหลัก หลักหลายร้อยล้านเหมือนกันนะนะครับก็ต้องติดตามต่อว่าเขาจะจัดสอบได้ช่วงไหนเพราะว่าการ กติกาในการหามหาลัยรอบนี้นะครับเกณฑ์อะไรมากมายหลายอย่างเพื่อป้องกันการทุจริตในการสอบนะครับเราก็ต้องมาติดตามกันเนาะ นะครับยังไงก็ฝากติดตามผมไว้ครับเดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ